สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ Lone Wolf Elsu เป็น skin ที่สามารถรับได้ฟรีตั้งแต่วันที่ 6 ถึงวันที่ 8 เมษายนนี้นะครับ ก็อย่าลืมมารับกันนะครับผม ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าเท่มากๆนะครับผมเป็นหมาป่าในร่างคนนะครับ แววตาสีแดงด้วยนะครับผมชุดเนี่ยก็กลมกลืนไปด้วยสีแดงกับดำครับ ซึ่งแดงดำมันเท่อยู่แล้วนะครับผม โอเค ถ้าทุกคนพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม สวัสดีครับทุกคน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขายดีเกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพงเริ่มต้นเพียงแค่ 30 บาท มี ID ให้เลือกมากกว่า 200 ID ID skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ID เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP7 รับซื้อขายรหัสเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย 100%ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน Open ID ลดไปถึง 5%หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง 25%เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับ skin ใหม่เอลสุนะครับผมแต่ตอนนี้ผมเจอกับพลังงานบางอย่างทุกคน ทุกคนเห็นทีมผมไหมดูฮีโร่ที่หยิบมา mage 4ตัว เหมือนผมลืมอ่านไลน์กลุ่มอ่ะ ผมควรจะต้องหยิบ mage มีอีกตัวถูกไหม นี่ rank Supreme 60 กว่าดาวนะครับผม นี่มันต้องเจอกับอะไรแบบนี้อยู่ แล้วขอซูมเปิดสนามก่อนหนึ่งนัดครับ ว้าว เสียงซูมมันสนั่นหวั่นไหวยังไงทุกคน มันเหมือนเสียงฟ้าผ่าเฉียงไปเฉียง ดูใหม่ทุกคน ฟังกันแบบชัดๆไปเฉียง มันดูรุนแรงจังวะ มันยิงก็เนี่ยเหรอเนาะเสียงปืนไรเฟิลมันก็จะประมาณนี้เนาะ มันก็ต้องดังแบบก้องกังวาน เอลสุอะไรอะไฮยาเตะครับ ยิงอีกหนึ่งทีน่าจะอ๋อทำไม่ได้ละถ้าอย่างงี้ถ้าเกิดเขาจะรูดด้วย skill หนึ่งก็น่าจะไม่ได้นะครับ ผมอยากจะเดินไปแถบนะแต่ผมไม่ชัวร์ว่าเขาอยู่พุ่มหน้าหรือเปล่า ค่อยๆไปครับ ที่ผมเดินเดินจุดๆเนี่ยเพราะว่าผมเลี้ยง passive ของ skill หนึ่งเนาะทุกคนเห็นไหม มันจะมีอยู่5นะครับถ้าเกิดมันอยู่5เนี่ยมันจะเจาะเกราะเยอะนะครับผมเพียงโอ้ไม่ถึงครับกระสุนนี่น่าจะไกลไปหน่อยโอเคครับผม ดาซี่ไม่ตีเลยครับงั้นผมตีเลยแล้วกันเนาะ
An ally has been defeated.
โป๊ะ โป๊ะอุ้ยแล้วเพื่อนเล่นแล้วอุ้ยดาซี่จับได้ด้วย ผมมาไม่ ผมมาไม่ทันเลยทุกคน ไม่น่าจะโดนด้วย ก็ผมมัวแต่ยิงคีปไง ผมไม่สี่ด้วยดิตอนนี้ แต่ขอได้เลือดป้อมสักเท่าไหร่เด 60% ถึงไหม ถึงอยู่นะ อู้ยังได้เรื่อยๆเลยครับผม เกือบแตกนะครับผม ป้อม ผมเช็คก่อนพุ่มนี้ว่ามีปะ โอเค เอาชัวร์ครับผม ได้มังกรมาเลยครับ แต่ว่าบูเพื่อนเรานี่น่าจะไม่รอดนะทุกคนผมว่า ยิงนกก่อนได้ไหมล่ะ ยิงนกยิงไม้ ยิงคนกันไป อีกนัดหนึ่งได้ไหม ไม่ถึง ไกลไปหน่อย ซึ่งผมก็ไม่ใช่เมนเอลสูนะ ถ้าเกิดซูมไม่โดนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ยังโดนว่ะทุกคน เอาเรื่อง เรียกว่ากลับบ้านแน่นอนครับฮายาเตะคนนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
อ๋อ ไวไปหน่อย ไวไปหน่อย เสียงพูดหล่อมากไงทุกคน เฮ้ย อย่างนี้ได้ อึ๊บ ไอ้ไม่ได้หรอ โอ้โหก็โดนนะดิไม่ได้ก็ต้องโดน ได้เหอะ ขอร้องอ่ะ โอเค สวยเพื่อน อ่ะ
เย็น ค่อยๆฟาร์มก่อน
แล้วอย่างนี้ทำไง ผมก็ลำบากใจอะดิ ผมก็ลำบากใจ กันป้อมได้อยู่ครับ เพื่อนเรามา ป่วยเข้ามาอัปเปอร์คัตครับผม แก๊ง mage
แต่แค่ปกปิดมันเอา
ทั้ง mage สาว mage หนุ่มมีหมดครับ ได้ไหม ได้เหอะ โอเค สวยครับ ทีม mage มันจะรอดไหม ทุกคนมาดูกันดีกว่า มันจะรอดไหม ยิงอ่ะ ยิงโดนอ่ะ จะยิงโดนไหม แบบเนี้ย น่าจะดีกว่า น่าจะคำถามนี้ดีกว่าเนาะ จะยิงโดนไหม ยิงโดนตอนไหน ยิงโดนกี่โมง อัพ อย่าเหอะ ขอร้องเพน ยิงกันเป็นอะไรนักหนา มันเป็นอะไรนักหนาเนี่ย เฮ้ย โอ้โห มาไม่มีพัก ไม่มีผ่อน ดึงมันกลับไป สวยเพื่อน โอ้โห นี่มัน อะไรเนี่ย เลนนี้ มาเรื่อยๆ เหมือนแท็กมือกันมา นึกว่าวิ่งผัด ผมต้องได้ป้อมมาเลยทุกคน ผมจะได้ออกไปจากเลนนี้สักทีอ่ะ
คงไม่ได้สินะ
น่าจะได้ป้อมมานะ เพราะว่าไฮยาเตะน่าจะมากันไม่ทันนะครับผม นี่ โอ้โห แล้วการคาดคะเนแบบสมบูรณ์แบบ สมแล้วที่เป็น คน sniper การคาดคะเนนี่
จำจะยัง
ต้องเป็นเลิศครับผม
และจะอยู่ตลอดไป
วางแถบตรงนี้เลยครับ แล้วเดินยิงต่อครับ ผมไปบนแล้วกันเนาะ เอ้ย เหมือนว่ามีประเด็นตรงนี้ทุกคนก็ช่วยเพื่อนนิดนึง ปาชิง ยิงเข้าไปอีกนัดหนึ่ง
ของเราถูกโจมตี
ปาชิงนี่ล้มครับ อุ้ย ยิงครับ เดินตามครับแต่เดินช้าเหลือเกินเนาะ มันล้างแล้วทุกคน ขอปาชิงหน่อย ปาชิงนี่ รู้จักปาชิงกันไหมครับ
การเลวร้ายนี่เอง
ปาชิงก็เป็นป้าของเอลซูเองครับผม เมมครับเมมครับปาชิงไม่โดนใครเอ้ยป้อมบนเพลินไปหน่อยแป๊บนึงนะ เพื่อน กำลังไปครับป้อมนี้ วิ่งอยู่ครับวิ่งอยู่ครับเพื่อนโอเคมาได้ทันเวลาพอดีอย่างกับรู้ใจ มันเท่มากเลยนะมันเป็นสีแดงอ่ะทุกคนดูดิ เออเท่ว่ะเท่จริง ไหนนะ จริงๆเราไม่ควรจะเดินแบบนี้เนาะ เราอาจจะตายได้ครับ โอ้โห ผีก็มา นางรำก็มี ตายเหอะโอเค ตายด้วยไหมน่าจะตายด้วย <laughs> แล้วตายไหมเนี่ยโอ้ไม่ตาย ผมเล่น ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่แต่ก็ยังได้ฟาร์มอยู่นะ การเงินยังพอมีครับผม
คนล้วนมีจุดอ่อนแต่
พี่เอนโซจะเย็นโดนปาชิงผมไม่โดนว่ะขอปาชิงใหม่ ปาชิ เอ๊ะทำไมซูมไม่โดนก็ยิงธรรมดาแล้วกันเนาะมันแปลกๆแล้วตอนเนี้ย เพื่อนบอกเอลสุเลิกซูมดิ ยิงเหอะ เข้าใจครับพี่แต่ว่ามันอยู่ไกลไงถ้าเกิดผมเข้าไปอย่างเงี้ย ผมโดนขึ้นมามันก็ไม่คุ้มเสียนะ มันก็ต้องมีซูมก่อนครับ ถ้ามันยิงได้ก็จะยิงนะครับผม ผมก็ไม่ได้เอาปุ่มตีธรรมดาออกซะหน่อยเดี๋ยวแล้วผมจะเป็นเดือดเป็นร้อนอะไรยังไม่มีใครว่าอะไรเลยร้อนตัวเราอ่ะ
รวมตัว
ยุบวางแถบครับ
และจะอยู่ตลอดไป
แถบเป็นใบเมเปิลป่ะเนี่ยเมื่อกี้นี้อ๋อไม่ใช่เนาะ
กลับไปกันบ้าน
คือเสียง skill 2กับ ulti นี่คล้ายๆกันเลยนะ เสียงดังฟังชัดครับนึกว่าจุดพลุ ปีใหม่หรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่เนาะ
ได้ทั้งวัน
ใจเย็นพี่ชายโยกหลบครับเฮ้ยมันเกินไปหรือเปล่าพี่นางลำมันหลุด นางลำมันข้างครับคุณครู คุมตัวด่วนเลยผมว่าจับตรวจด้วย ดูข้างแปลกๆนะ ไม่ถึงครับผมไกลเกินไป หรือว่าเราจะไปดันบนดีนะ แต่ขอป้าชิงหน่อย
คงไม่ได้สินะ
ปัด ไม่โดนละตอนนี้
ซ่อนไปก็เท่านั้น
น่าจะแบบ ต้องหา scope ใหม่ เล่นมานานแล้วก็ต้องมี scope ต้องมี scope ใหม่จะโดนมันตายก่อนไม่เป็นไรยิงแล้วยิงแล้วครับ เดินขึ้นหน้าก็ไปยิงแล้วครับผม เริ่มขัดใจแล้ว ขัดใจตัวเองครับผมยิงไม่โดนเลย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
อ้าวยิงยังไงวะเนี่ยออกไปนู่นเลย ซูมแล้วกันซูมให้หนึ่งนัดเพื่อน love สวยงาม มาอย่างนี้เพื่อน มาอย่างนี้เพื่อนโอ๊บขอโทษครับตอเลน มาดิ ตายซะสมน้ำหน้า เจอลูกหลอกผมไปแล้วยิงโดนด้วยเอลสุ ยิงโดนฮายามีเอลสุอะไรอ่ะ
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เรียกฮายาเป็นเอลสุอีกแล้ว โดนเพื่อนชกจนเบอร์ครับผม <laughs>
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
เดี๋ยวขอเลสเลยแล้วกันได้ไหมอ่ะ ไม่ใช้เนาะดาซี่ ขอเลยแล้วกัน ผมออกทารอนชิ้น4นะผมมาเล่นเป็นมูลาแล้วก็ดาบแดงก่อน มันค่อนข้าง หวังผลได้ครับในการซูม1นัด ถ้าเกิดซูมโดนนะครับ มันเอาไว้ combo กับมวยหรือว่า combo กับดาซี่ได้ดีถ้าเกิดเราซูมให้มวยเงี้ยมวยมันจะ combo ง่ายครับมันจะ กะ damage ได้ถูกนะครับพี่ ดาซี่ พี่ดาซี่อะไรพี่เพนเรียกมั่วไปหมดตอนนี้ <laughs> ออกมาก่อนนะ สถานการณ์ไม่ดีก็ต้องซูมให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมไปครับผมตรงนี้ยิงแบบเสียงดังสนั่นหวั่นไหวว่าโดนด้วยโดน โดนเพื่อนโดนเนี่ยอย่างเงี้ย เพื่อนจะมีกำลังใจเล่น ในไฟท์จะต้องยิงโดนสักนัดนะเพื่อแบบ ปลุกขวัญและกำลังใจเพื่อนร่วมทีมนะครับ ไม่งั้นเพื่อนก็จะแบบว่าเอลสูตัวนี้แม่งไร้ประโยชน์ว่ะอะไรเงี้ยนะครับ
เราทุกคนล้วน
เป็น trick นะเป็น trick ยิงไปเถอะโดนแท้งโดนอะไรก็ได้คือขอให้มันโดนอ่ะ เพื่อนจะไม่ว่าอะไรแล้วถ้าเกิดใน fight เราซูมโดน ยิงไปมั่วๆครับใน fight มัน5ตัวมันต้องโดนสักตัวนะ แต่ถ้าเกิด5ตัวไม่โดนเลยคุณก็พิจารณาตัวเองนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำโชว์นะยิง5ตัวไม่โดน
พูดดีๆด้วยคงไม่ได้
เพื่อน ไม่อยากไปลึกเลยจริงๆนะไอ้เพนมันจะจ้องจะเล่นผมแน่นอนอ่ะนะเพนมาแล้วก็โดนดิ ทำไมต้องเป็นเราอ่ะนายเกี่ยวโดนทำไมอ่ะเรียบร้อยครับไม่รอดแน่นอน ได้ปะบูนาย
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ลากเนาะโอเค
ระวัง Dark Slayer
เดี๋ยวบนเลยครับอุ้ยยิงธรรมดาแรงมากเลยทุกคนดูดิ 1,400 1,800 1,900ครับ ถอยมาเพื่อนถอยมา เพื่อนถอยมาเราซูมให้ได้นะ ไม่ให้หรอกฮายา นายจะเอาไปทำไมคีปเรา
ความทรงจำยังคงอยู่และจะอยู่ตลอดไป
อยากเดินไปแถบซ้ายอยู่นะแต่ว่า ยังไม่โดนครับไม่เป็นไร ไม่โดนก็ยิงใหม่ <laughs> skill มันเหลือ เรียกว่ายิงขู่ skin นี้คือ เอฟเฟกต์มันดังไงทุกคนมันก็ต้องยิงคงยิงขู่กันหน่อยปะ
เลวร้ายนี่เอง
ให้ฝั่งตรงข้ามกลัวว่าแบบเสียงปืนมาไงยืนยิงมาดิ มาดิเพนมาเพนมา อย่าห้าวเข้าใจไหมอย่าห้าวเข้าใจไหม เพื่อนถอยมาก่อนแป๊บเพื่อนมันเอาอ่ะเอาผมก็ต้องเอาไง จะฟอร์เรนจะลำใส่ นางลำกับนางลำเจอกันครับ นางลำฝ่ายชายกับนางลำฝ่ายหญิง
ระวังพุ่มไม้ด้วย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
พูดดีๆด้วยคงไม่
ออกเป็นธนูตีไกลนะเพราะว่าเล่นระยะก็น่าจะดีครับผม ตัวเราเป็นตัวที่ยิงแรงครับแล้วถ้ายิงไกลด้วยมันก็จะดีมากๆเลยนะครับ ไอเทมชิ้นนี้นี่ทำมาได้แบบ โคตรเหมาะกับเอลสุเลยนะธนูตีไกล
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ระวังพุ่มไม้ ด้วย
late game มาเราก็จะไม่ได้ยิงช้าเหมือนต้นเกมแล้วนะครับเราต้องโฟกัสในการเคลียร์ vanguard ก่อนนะทุกคน ซึ่งผมจะไปเคลียร์เลนบนเลนกลางให้เพื่อนเคลียร์ไป ไม่งั้นเนี่ยบ้านแตกหมดนะครับ ไม่เข้าฮายาเลยรอเลี้ยวบอก เอามาเรียบร้อยนะนายอุ้ยช็อตกันไม่โดนนะเพื่อน
เราทุกคนล้วนมีจุดอ่อนแต่แค่
ขอ อะไรแล้วกัน
มันเอาไว้
ขอหนึ่งนัดได้ไหมล่ะพี่บ่าวโอเคไม่โดนเดินไปยิงเลยแล้วกันนี่นะจบไป จะซูมไปเพื่ออะไรเดินไปยิงกันเลยก็จบ ตัดปัญหาไป <laughs> ทำเลนก่อนนะครับผม อยากทำสูงอีกนะทุกคนแต่ว่าเอนโซมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อะ แล้วตัวเรานี่ทำเลนยากด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเจอมามันหนียากไง ปาชิงเข้าไปหนึ่งทีปาชิงโดนละ จับได้ว่ะ จับได้ก็ต้องเอาไอเชียปันล้างทุกคน โอ้ โอ้
รวมตัว
ไม่ถึง ถึงหน่อยเหอะโอเคสวยถึงหน่อยเหอะ มาไหม มาไหม มาไหม
ข้าจะหยุดเหตุการณ์เลวร้ายนี่เอง
ห่างๆอย่างห่วงๆก่อนเราจะไม่เข้าลึกให้เอเพมันเปิดตัวเปิดใจมาก่อน ไปไหนกดตีไก่แล้วยิงมาดิ ถ้าเกิดโอ้โอเคนึกว่าผมโดนเกี่ยว ยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อนแต่คีไม่มีอะดิ เราต้องรอเพนเล่นก่อนนะแล้วเราถึงจะเล่นนะครับไม่งั้นเนี่ยคือมันก็จะเป็นภาพเดิมอะ ที่เราไปโดนเพนเหยียบใส่อะแล้วมันหาตำแหน่งยิงยากนะครับให้เพนมันเข้ามาก่อน หนึ่งแถบ อันติลงมา แล้วอีกหนึ่งแถบมาแก้สองแถบมาดิ แก้ไหมเอนโซ ขอยิง ช้าก่อนแล้วกันเพื่อนโฟกัสนะโฟกัสนะโฟกัสนะสวยงาม ยิงตายครับ เดินหน้าต่อครับผมตรงนี้ เดินหน้ามายิง สวยสวยสวย มาเฉย เมด4 1 carry นี่มันทีมอะไรวะเนี่ย มาชิงหนึ่งนัดกลับบ้านครับนอนเอลสุอะไรอะ กูเลนกับไฮยาเตะครับเอาไปคนละหนึ่งนัดครับผมน่าจะนอนหลับฝันดี ขอป้อมนี้เลยแล้วกันเอ้ยเพน รีเฟกไวโจรีเฟกไวโจไปเจอรีเฟกไวโจ เอ้ยมันจับได้เพื่อนมันจับได้สวยงาม มาอีกแล้ว ฮายาเองโอ้ยไม่ได้เซตเคียวขอโทษครับพี่ มาไหมมาไหมถ้ามาผมยิงมั่วไปก่อน ไอเทมดูดเลือดต้องการเลือดครับต้องการเลือดครับตอนนี้ เดอะบีดมาช่วยคุณได้ครับผม ที่ผมต้องการเลือดเพราะว่าผมจะไม่กลับบ้านนะครับไม่อยาก warp เนาะแล้วตังเรามันเหลือครับ เราสามารถ ซื้อ The Beat มาเล่นได้นะครับ จริงๆเนี่ยอยากจะซื้อโบนะครับผม Bow of Slaughter นะไอธนูดูดเลือดใหญ่นะครับแต่ว่า มันทับกับไอเนี่ยทับกับ ธนูใหม่เรานะครับที่มันตีไกลนะครับผมที่สุดท้ายเนี่ยผมก็เลยสับเป็นโอมิอาร์มแทนนะครับโอมิอาร์มเนี่ยก็ช่วยเรื่อง damage นะครับเพราะว่าตัวเราเนี่ย ตีธรรมดามันตีแรงไงแล้วมันยิงเบิ้ลทุกคนมันก็เลยจะแรงมากๆถ้าเกิดมีโอมิอาร์มนะครับ
แต่แค่ปกปิด
โอมิอาร์มนี้ได้ลด cooldown ด้วยนะครับผม เดินขึ้นหน้าไปแถบครับตรงนี้ ยิงยิงครับยิงครับตอนนี้ยิงแรงมากอย่าให้ได้ยิงเลยอย่าให้ได้ยิงเลย ถ้าเกิดได้ยิงนี่คือเจ็บกลับมา โป๊ะ ไม่โดนไม่เป็นไร ถือว่ายิงขู่ไป
ชีวิตแลกด้วยชีวิต
ป้อมนี้ต้องได้ทุกคน โอ้ไม่ผมจะไม่ แต่ว่าผมมีแค่ฟิกนะที่เอาไว้หนีตอนนี้ โอ้ลำบากอยู่แฮะ เดี๋ยวได้ว่ะโอ้เพน เอา ฟิกมาหาได้อยู่ฟรีฟรีครับฟรีครับไปนี้ไปนี้ฟรี ไปนี้ฟรีจะไปไหนตีลังกามาโอ้ฮายายังไม่ลำ เพื่อนได้ไหม อาซีจุกหล่อเลี้ยวกระโดดติดกำแพง แวนการ์ดยิงอยู่โอ้ถ้าได้ไม่ได้แวนการ์ดนะ โอ้แล้วแข็งต่อไอหมอนี่มันร้ายกาจ โอ้ย เกือบไม่ได้เป็นไงล่ะ มีการกดยอมแพ้เกิดขึ้น <laughs> แล้วน่าจะจบเกมแล้วนะครับ ตรงนี้ ดีเลยเพื่อน นี่เราได้มีพิมพ์บายด้วยครับมารยาทดี จริงๆเลยเชียว จริงๆครับผมเกมนี้ <laughs> โอ้ เกมที่ค่อนข้างวุ่นวายมากผมรู้สึก ได้เลยว่าวุ่นวาย ด้วย draft ฮีโร่ที่มันแบบตัวใครตัวมันน่ะ ง่ายๆเลยอะกูอยากเล่นน่ะ <laughs> ไม่สนเพื่อเล่นได้ไม่ได้ไม่รู้แต่กูอยากเล่น ก็เหมือนผมแหละที่มาเล่นเอลสุผมก็ไม่ได้เล่นเอลสุเก่งหรอกแต่ว่าผมต้องการที่จะมารีวิว skin ไง ก็เลยมาเล่นนะครับผมและ MVP ด้วยนะครับ เอาเรื่องอยู่นะอุ้ยท่าหายตัวเท่มากเลย ก็น่าจะถูกใจใครหลายๆคนนะสำหรับ ใครที่เป็น main เอลสุหรือว่าใครที่ชอบแบบตัวละครเท่ๆถือปืนผมว่า skin นี้ เจ๋งเลยนะครับผมเท่มากด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนหนึ่งไลค์คนหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ